สถานีรถไฟก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ในเมือง นี่ก็ทางรถขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ คนเยอะมาก โอ้ย ในเมืองค่ะ ในเมืองนะคะ ในเมืองมิโตะ เมืองมิโตะนะคะเนี่ย เป็นเมืองมิโตะ สถานีรถไฟ สถานีรถเมล์ ก็อยู่รวมกันตรงนู้นหมดกันค่ะ สถานีรถไฟ สถานีรถเมล์ก็รวมกันอยู่ในเมือง ในเมืองกันหมดค่ะ เห็นไหมคะ อื้อหือ ร้อนมาก แสงไฟสวย ดูแสงกลางคืนสวยไหมคะ แสงโดน แสงโดนแม่น้ำ นี่ แสงโดนแม่น้ำสวยมาก อ่ะ เขาไม่จุดน้ำพุแล้วเนี่ย หมดเวลาแล้วนะนี่ ทุ่มหนึ่งแล้วเลิกแล้วคนไม่มา ไม่มีคน ไปนะไปนะไปนะดูเยอะแล้ว เดี๋ยวเพื่อนเบื่อ ดูถนน ดูถนนเดี๋ยวพาไปดู หัวรถจักร ดูเยอะ รถเยอะ หัวรถจักร หัวรถจักร อืม ร้อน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  ไปแล้วไปแล้ว อ่า ร้อน อุ้ย น้ำพุเปิดไฟแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเปิดน้ำพุ เดี๋ยวรอดูน้ำพุกันเพื่อนๆ เขาจะเปิดน้ำพุแล้ว รอรอรอ รอดูน้ำพุ นี่ น้ำพุ นี่นี่ นี่นี่ นี่ตรงกลางน้ำ นี่ตรงนี้ ตรงเนี้ยเขาจะ ตรงเนี้ยเขาจะเปิดน้ำพุแล้วเนี่ย อยู่กลางน้ำ กล้องสายหน่อยนะคะเพื่อนๆ คนเดินเยอะผ่านหัวเขา พักไปตรงนู้น นั่งรอดูน้ำพุ ร้อนร้อนร้อน เปิดไฟแล้วจะเปิดน้ำพุหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนั่ง โอ้ยุงเยอะ อากาศร้อน ดูกันดูกัน ดูมาดูมาดู ตามกล้องก่อน เดี๋ยวดูน้ำพุกันเพื่อนๆ อุ้ยจะเห็นกันไหมเนี่ย นั่งพักก่อนเดินมากเหนื่อย ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย ร้อนร้อนร้อน
走ったあれかもよ、長い距離走った足伸びそう。
อุ้ย ร้อนร้อนร้อน ยุงก็กัด เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว น้ำพุมาแล้วค่ะน้ำพุ น้ำพุมาแล้ว ซูมหน่อยนึง